ฮัลโหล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 
ออก
โอเคสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับมาภาคินนะครับผม
เอาคุณไม่ได้ชื่อเจเจเหรอ
เจเจอะไร
ผมเห็นคุณเดินข้ามพี่ต่อผมนึกว่าเจเลอร์นั่นน่ะ
อ๋ออันนี้ที่เห็นยืนผมเห็นผมสัมภาษณ์ตรงนู้นอยู่คือกะคิดมุกนี้แซว
ไม่ผมนึกว่าเจเลอร์จริง
ว้าวคุณเอาไปเทียบเขาหล่อกว่าเยอะ
ๆอ๋อ
แล้วคุณก็ต้องเป็นต่อธนภพใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับผม
<laughs> เอาไว้ว่ามึงก็เคยเหมือนกัน
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานแล้ว
ครับ โอ้ยดีมากเลยแบบว่าได้ดูซีรีส์ทั้ง5เรื่องของวันดีอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าทุกเรื่องน่าสนใจแล้วก็ character ของแต่ละเรื่องสไตล์แต่ละเรื่องชัดมาก
ครับ ใช่ ใช่ โอ้โหชอบมากแต่ละเรื่องนี้เข้มข้นมากแล้วแบบ
อืม
ที่ทำออกมาภาพสวยแบบโอ้โห
เออภาพสวยมากภาพสวยมาก
เองกับไม่ใช่แบบประเทศเราอ่ะ
บ้านเมืองเราคุณอยู่แต่ห้องไม่ออกไปไหนเปล่าบ้านเมืองเรามีเขื่อนมีแปมีสวยไปหมด
ไม่หมายถึงว่า ไม่ ไม่หมายถึงว่า ไม่หมายถึงว่าเหมือนมันสวยจริงๆไงเหมือนแบบงานคุณภาพแบบสุดๆเลยอะ
อ๋ อ ต้องยกให้ทีมงานของวันดีด้วยเพราะว่าเขาเก็บภาพรายละเอียดความสวยของประเทศไทยไว้ได้ดีมากครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราเป็นยังไงบ้างของคุณสองคนจะมีผลงานอะไรอีกไหม
นี่เขา on air อยู่ไงผลงานของเขา
ใช่ผม on air อยู่ครับตอนนี้ Cooking Cut นะครับ อาหารเป็นไงครับหมอครับตอนนี้อีกสอง
ใช่พี่เอาพี่กัน
EP ก็จะจบแล้วใช่ใช่ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าคู่ของคุณก็คือว่า ตามงอนตามง้อกันเก่งมาก
ตาม
อ๋อ
งอนตามง้อกันจน EP 10แล้ว
EP 10
คือตามงอนง้อกันเนี่ยประมาณ8 พอจะเข้าเรื่อง 9
อืม กว่าจะเข้าเรื่องเก้า
เออ 9 EP หน้าก็จะจบแล้ว
EP หน้าคือจบแล้ว อ่าฮะสรุปก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันได้เป็นแฟนกันแล้ว
ครับครับ ไม่แต่ว่ามีซีนน่าดูซ่อนไว้อยู่เอ
เออ
ออีก2 EP เป็นซีนที่แบบ ผมหมกเม็ดไว้อะ
หมกเม็ดทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากเล่าไง
อ๋อ
อยากให้ทุกคนแบบ
ไปกักซะแล้วไง
ดูแล้วว้าวไง
อ๋อ
อยู่ EP 12แล้วกัน
เออ
คุณไปดูด้วยเดี๋ยวผมแชร์ลงทวิต
โอเคโอเค
บอกว่า
ไม่ใช่เขาปั่น
ซีนนี้นีโอเล่นดีมากคุณต้องไปคอมเมนต์นะ
โอ้ไม่ฮะผมปิดโซเชียลเลยวันนั้นเลิกเล่นลบแอป
แต่ว่าคู่ของคุณก็ไม่ธรรมดานะแต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสองคนเป็นคนที่เคมีสาธารณะมาก
อ๋อ
คู่กับใครก็ได้กินกับใครก็อร่อย
อ๋อใช่ใช่
อ๋อก็ต้อง
จริงไหม
คุณรู้สึกไงกับคำพูดนี้ว่าคุณเป็นคนเคมีสาธารณะ
ผมว่า สุดท้ายแล้วต้องยกทุกอย่างนะความดีความชอบให้กับทีมงานแล้วก็ผู้กำกับที่เราไปเล่น
อืม
เขาทำให้ตัวละครหรือ character ที่เราไปเล่นเนี่ย คนที่ดูเชื่อได้อย่าง100%ว่าคนนี้คู่สามารถคู่คนนี้ได้จริงๆคนนี้สามารถรักกับคนนี้ได้จริงๆครับ
ใช่ใช่
มีแบบว่าอุ้ยคุณคู่กับคนนี้แล้วไปคู่กับคนนั้นมีแบบห่วงคู่ชิปของคุณบ้างไหม
ไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วงเลย
ก็ เป็นทางแบบว่าเออมึงไปก็ดีอะไรเงี้ย
เออ ผมก็อยู่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ห่วง ทำไมคุณบอกว่าเพราะว่าผมหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ได้
ความหล่อของผมมันทำให้คู่กับใครก็ได้
อะไรนะ
มัน ความหล่อของเราทั้งคู่มันมากเกินที่จะมาอยู่ในกล้องเดียวกัน
ใช่
มันเก็บเฟรมมันเก็บไม่ไหว
เสือสองตัว
ใช่
อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ถูกต้องเฟรมกล้องมันไม่พอความละเละเอียดกล้องมันเก็บไว้ไม่พอทีนี้แบบเอ้ยพี่ถามคุยที่เรียกคุยไง
ไม่พอ เรียกคุยวันนั้นอะ
บอกว่าอะไรนะ
เรื่องใหญ่โตเลยอะ
ให้แยกดีกว่า
เพราะว่าถ้ามองเนี่ยคือพี่ถาเขาดูซีรีส์เราอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพี่วิดีโอพี่เลือกไม่ถูกเลยจะมองนีโอหรือมองมาร์ค
เออ
กลัวว่าคนดูจะไม่โฟกัสเรื่องจะโฟกัสหน้าเราก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเอ้ย
ใช่ใช่ แยกต้องแยกแล้ว
แยกดีกว่าต้องแยกกันดีกว่า
ลำบากแล้วมันอันตราย
เคยถามพี่ถามไหมคะว่าระหว่างผมกับมาร์กเนี่ยพี่อาจจะเลือกใครใครหล่อสุด
พี่ถาพี่ถาเงียบไป5 วันไม่คุยกับใครเครียด
ตัดสินใจนานโหมันเรื่องนี้ตัดสินใจยากอะ
เครียดมาก ไม่เข้าบริษัทเป็นเดือนนะช่วงนั้นอะ
ใช่
ว่าเพราะว่าอะไรคะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่
เพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศ ญี่ปุ่น
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรา
พี่ถาอยู่แต่ญี่ปุ่น
เอาแล้วสองคนจะมีแบบได้กลับมาร่วมงานในซีรีส์เรื่องเดียวกันอีกไหม
อืม
อันนี้
จะได้วนกลับมาเป็นคู่กันอีก
รอ รอเขาเรียกว่ารอโอกาสที่แบบว่ามีเรื่องมีบท character
character แหละ character ที่เหมาะกับพวกเราจริงๆมากกว่าที่จะได้วนกลับมาแล้วก็แต่ก็จะคงจะเห็นพวกเราใน
ใช่ใช่
content มากกว่า
ในรายการต่างๆนานาแล้วโรงเรียนเราก็มีคู่กันใช่ใช่ยังได้เจอหน้าพวกเราด้วยกันอีกเยอะ
ในรายการต่างๆนานามากกว่า ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ใช่ครับ
เรายังได้เจอกันอยู่ใช่ไหมคะ
เพราะจริงๆ
ต้องเจอครับว่าอยู่เนี่ยคุณหมดสัญญายังอ่ะ
ต้อง อะไรนะผมเหลือมากกว่าที่คุณเหลือแน่นอน
<laughs> อ๋อ อ๋อคุณเพิ่งเซ็นใหม่ไป
<laughs> ผมมีสองใบแล้ว
อ๋อ
ตามอายุเนี่ยตามอายุค่ายเนี่ยคือผมรุ่นพี่คุณ
อ๋อ อืมครับ
ไม่ไหวไม่ต้องไหว
เลยสอนงานผมด้วยครับ
ได้
แล้วถ้ามีแบบให้เลือกคุณอยากคู่กับใครอีกไหมใน GMM
ให้เลือกเหรอวิได้หมดเลยนะอยู่ที่ character แหละอย่างที่บอกเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลย
character แล้วก็บท ผู้กำกับที่ร่วมงานด้วย
ครับครับ
สมากกว่าครับ
ใช่ใช่
อนาคตจะมีแบบว่ามีแบบรายการคอนเทนต์อย่างอื่นให้เราติดตามไหมนอกจากตอนนี้เป็นพิธีกรเป็น MC อะไรอย่างงี้
มีผมคิดว่ามียังไงยังไงก็มีเหมือนแบบ
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
แสบเซฟแสนที่เราออกไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นรายการอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ใช่ใช่ ครับ
โอเคถ้างั้นฝากแฟนๆฝากความคิดถึงแฟนฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเค
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามอันนี้แล้วกันเรามางานวันดีก็
ใช่
ฝากติดตามซีรีส์ของวันดีด้วยนะครับแอปพลิเคชันที่ดีมากๆถ้าใครไม่มีก็อย่าลืมโหลดนะครับเพราะว่าซีรีส์ทั้ง5เรื่องที่เราดูวันนี้มันไม่อยากให้พลาดจริงๆครับ
โหลดได้เลย น่าดูมากน่าดูมากก็เชียร์เชียร์จริงๆแต่เห็นซีรีส์ไทยดังดังไกลระดับโลกใช่เชียร์จริงเชียร์จริงครับ
ใช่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  ครับผม
ฝากของเราสองคนด้วย
อ๋อของผมก็ใกล้สุดแล้วกันครับรัฐ Twilight on Stage นะครับผมเปิดถ้าเปิดขายบัตรแล้วก็ฝากกดบัตรมาดูพวกเราเยอะๆกันนะครับ
แต่ถ้าไม่หมดก็บอกผมได้
ทำไม
ก็จะซื้อไปแจก
บอกเฉยๆบอกมาบอกหน่อยเดี๋ยวมาบอกหน่อยเออมาบอกหน่อยเฮ้ยเพื่อนขายไม่หมดก็เออโอเคโอเคไม่มีอะไร
อ๋ออ๋อได้บอก ก็บอก ก็บอกจริงๆอ่ะ อ่ะของคุณ
เอาผมก็ฝากด้วยครับซีรีส์เรื่อง Cooking Crush นะครับอาหารเป็นยังไงครับหมออีก2 EP จะจบแล้วขอฝากให้กำลังใจทุกๆคนด้วยนะครับ
อืม อืม
มีคำถามหนึ่งทางบ้านฝากมาถามช่องนี้เขาคิดเขาเป็นไวรัลมากเลยค่ะ
ไอ
คุณมาร์คภาคินเขาเป็นไวรัลขายหล่อนะช่วงเนี้ย
ร ถ
หล่อแล้วหรอไม่ขายขำ
คุณจะสู้เขาไหมคะความหล่อ
ขายยังขายขำอยู่
คือผมมาพยายามแล้ว ที่ผมไม่ลงอ่ะไม่ใช่ว่าผมอ่ะเฮ้ยนีโอไม่เล่นคอนเทนต์ไม่ใช่
อ่า
คือผมพยายามแล้วแต่มันไม่ได้มันขำ
คุณลองดูคลิปผมบ่อยๆเดี๋ยวผมจะทำเป็นเอง
เออเขาขายหล่อแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไม่เพราะว่าผมมาเคยดูคลิปคุณไปคลิปเดียวอ่ะจากนั้นไม่มาไม่หยุดเลยอ่ะ
เออจริง
ผมแบบ
ทุกคนบ่นแบบนี้จริงนะเวลาคนก็จะแบบ
เออ
เนี่ยกูอ่ะไม่น่าไปดูของมึงคลิปเดียวแล้วแม่งรันไม่หยุดเลยคือแบบเขาจำเลยว่าแบบเอ้ยเราดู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 อะไรอย่างเงี้ย
คลิปเดียวเลยอ่ะ ใช่ มันมาเยอะมากแล้วก็
ไม่มีใครสู้เขาได้นะตอนเนี้ย
โอ้ยบ้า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  เฮ้ยไม่น่าไม่ได้แต่เดี๋ยวมีร้องแน่นอนทาน spoil ไว้ครับ
รอดูนะผม spoil ไว้เลยนะผมว่าไอในไลฟ์ Last Twilight อ่ะ มันเต้นเพลงนี้ คุณเต้นเพลงนี้นะ
ไม่รู้
อ่ะผมทำนายแล้วกัน
อ่า
ผมเป็นคนไม่รู้ไงผมเป็นแบบ
ครับ
แต่ผมว่าคุณมีแน่แล้วกล้องจะซูมเข้าหน้าคุณอย่างเงี้ย
ปึ้งไม่บอกว่าโทรศัพท์เข้าไปแล้วต่อสายเข้าเอง
รอดูรอดูรอดู
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าใช่แน่เลย
ถ่ายกับมือถือก็ได้